สวัสดีครับท่านผู้ชม พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นเหรียญ พระสมเด็จสามชั้น หลัง มีรูปนางกวักนะครับ เป็นเหรียญ ของ Wat Ang Thong จังหวัดสงขลา ปีพุทธศักราช 2517 นะครับ เป็นเหรียญที่ผ่านพิธีใหญ่นะครับ มี พระคณาจารย์มาปลุกเสก เป็นจำนวนมาก นะครับ พุทธคุณดีทาง เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์นะครับ โชคลาภ นะครับ กวักโชค กวักลาภกวักเงินกวักทอง เรียกเงินเรียกทอง ให้เงินไหลมาเทมานะครับ มีมหาเสน่ห์ใครเห็นใครรัก แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรือง ในการ ค้าการขายการดำเนินธุรกิจนะครับ นี่ผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้า เป็นรูป สมเด็จนะครับ3ชั้น นะครับ ดูด้านหลังนะครับ เป็นรูปนางกวักนะครับ ทีนี้ เท่าที่ รับฟังจาก ผู้ที่เคยใช้นะครับ เป็นเหรียญที่ดีทางด้าน โชคลาภนะครับแล้ว ก็มี เมตตามหาเสน่ห์นะครับนะฮะใครเห็นใครรักนะครับนะฮะแขวนแล้ว บูชาแล้ว ติดตัวใครเห็นใครรักนะครับนะ ส่วนใหญ่จะเจอ จะรุ่งเรืองจะรุ่งเรืองในทางการค้าการขายนะครับ ผมขอ จบการบรรยาย ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขออธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับ เหรียญนี้มีความยาว 2.2 เซนติเมตรนะครับนะฮะ 2.2 เซนติเมตรมีความกว้าง 1.4 เซนติเมตรนะครับ ผมขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับขอท่านผู้ชม จงมีความสุขมีความเจริญไม่เจ็บไม่จน มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับสวัสดีครับ